สวัสดีค่ะ ข่าววันนี้นะคะ ขอทบทวนสิทธิ์เตรียม3ภาพให้พร้อมรับเงิน 5,000 บาท จากมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.raomaithingkan.com รับเงินเยียวยาตามมาตรการเดือนละ 5,000 บาท ล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า 27.5 ล้านคน จ่ายเงินไปแล้ว 3.2 ล้านคน เป็นเงินกว่า 1.5 หมื่นล้านบาท คาดว่าภายในวันที่ 19 เมษายนจะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนครบทั้งหมด และเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ไม่ได้รับเงินภายในวันที่ 20 เมษายน คาดว่าจะมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์มากกว่า 1 ล้านคน ด้านนายลวรณกล่าวว่า ในวันที่ 16 เมษายน ได้หารือกับกระทรวงมหาดไทย ทั้งปลัดกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมการปกครอง เพื่อช่วยคัดกรองกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ เช่น เมื่อขอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ 20 เมษายน คัดรายชื่อแยกเป็นรายจังหวัด ส่งให้ผู้ว่าในวันที่ 21 เมษายน ไปคัดกรองและขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งผู้ว่าจะหารือกับคลังจังหวัด ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ให้ช่วยกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลของผู้ทบทวนสิทธิ์ ในการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ ผู้ที่ลงไปตรวจสอบต้องดูรูปถ่าย 3 ภาพ คือ รูปถ่ายของผู้ทบทวนสิทธิ์ รูปถ่ายกับบัตรประชาชน และรูปถ่ายหลักฐานการทำงานของผู้ขอทบทวนสิทธิ์ โดยอาจเป็นหลักฐานการทำงาน เช่น รูปถ่ายกับร้านค้า หรือรูปถ่ายเป็นเอกสารว่าทำงานในร้านค้าจริง เช่น ค่าเช่าแผง หรือหลักฐานการรับเงินเดือนในส่วนของเป็นลูกจ้าง